โรคร้ายมักจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใครอ่ะ คุณสุรชัยหรือเปล่า เอาเข้ามาเลย
ทวนออเดอร์นะคะ เบคอนสิบหมูสามชั้นยี่สิบปลาหมึกสิบชีสสติ๊กสิบหนังไก่ทอดสิบเฟรนช์ฟรายชีสสิบชานมไข่มุกเพิ่มหวานเพิ่มวิปสองเค้กช็อกหน้านิ่ม ตามนี้นะคะ
ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ กินวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยลด ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกลัว โรคร้ายสู้มาเราต้องสู้กลับ ด้วยประกันออมคุ้มสู้โรคร้าย สิบห้าทับห้า Pro Max
Are you ready? Fight!
คุ้มครอง สาม โรคร้ายแรง คุ้มค่าจ่ายเบี้ยสั้น ห้า ปี คุ้มครอง สิบห้า ปี มีเงินคืนทุกปี ไม่เป็นโรคร้ายก็ได้รับเบี้ยคืนเต็มๆ ประกันออมคุ้มสู้โรคร้าย สิบห้าทับห้า Pro Max
You win!
ซื้อได้ที่ SCB ทุกสาขา